ตรุษจีนปีนี้ขอพาเที่ยวชม 5 จุดสุดสวยไปด้วยสถาปัตยกรรมสไตล์จีน ให้ทุกคนได้มาถ่ายรูป และไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลกัน
เริ่มแรกที่วัดโฝกวงซัน หรือสถาบันพุทธศาสนาเถรวาทมหายาน ตั้งอยู่ถนนคูบอน เป็นวัดสาขาจากไต้หวัน จึงให้ความรู้สึกราวกับว่าเดินทางมายังไต้หวันกันทีเดียว ด้านในของวิหารกลางจะมีองค์พระ3องค์ เปรียบเสมือนเป็นองค์พระประธานของวิหารนี้ ริมผนังโดยรอบจะมีช่องขนาดต่างๆ วางองค์พระหลากหลายขนาดประดับอยู่ ส่วนริมผนังด้านนอกตกแต่งด้วยแผ่นกระเบื้อง ฐานวิหารเป็นหินแกะสลักรูปดอกไม้สวยงาม ใกล้กับวิหารกลางยังมีวิหารพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ หรือองค์เจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่สีทอง ตั้งสูงสง่างามให้ได้สักการะอีกด้วย จุดที่2คือศาลเจ้าเซียนหลอใต้เทียนกง จังหวัดสมุทรปราการ หรือศาลเจ้ามูลนิธิธรรมกตัญญู ที่นี่ได้รับการถ่ายทอดความเชื่อทางศาสนามาจากมูลนิธิหนานคุนเซินไต้เทียนฟู่ ซึ่งมีความศรัทธาในเรื่องเทพเจ้าโงหวังเอี้ย หรือเทพเจ้าแห่ง5ตระกูล โดยได้มีผู้อัญเชิญเสด็จเข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่ปีพ.ศ. 2519 แต่เพิ่งมาสร้างศาลเจ้าแห่งนี้ขึ้นในภายหลังเมื่อปีพ.ศ. 2534 ที่นี่มีสถาปัตยกรรมแบบจีนที่งดงาม โดดเด่นด้วยสีแดงทอง บริเวณต่างๆมีการปูกระเบื้องและประดับประดาด้วยสัตว์มงคลตามความเชื่อของชาวจีน บริเวณทางเข้าศาลจะมีสิงโตคู่ตั้งอยู่ด้านหน้า สิงโตคู่นี้เป็นสิงโตคู่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โดยแกะสลักขึ้นจากหินหยกเขียวนำเข้าจากประเทศจีน ด้านในศาลเจ้าสามารถเดินสักการะวิหารเทพเจ้า5พระองค์เรียงกันไป เริ่มที่วิหารเทพจงจินหู่ วิหารเทพเฉินหัวเย่ วิหารไถ่สวยเอี๊ยะ วิหารเจ้าแม่กวนอิม วิหารฮกเต็กเจียสินแปะกง วิหารเจ้าแม่บังเกิดเกล้า และศาลเล็ก ต่อที่จุดที่3คือวัดเล่งฮั่วหยี หรือวัดวังกรบุปผาราม ตำบลพลิ้ว อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี ที่เมื่อก้าวย่างเข้าไปภายในจะเจอกับวิหารท้าวจตุโลกบาล และเมื่อผ่านวิหารท้าวจตุโลกบาลเข้ามา ก็จะเห็นอุโบสถ สถาปัตยกรรมจีนหลังคาซ้อน3ชั้น ยอดเป็นรูปเจดีย์ ภายในเป็นที่ประดิษฐานพระประธานพุทธเจ้า3พระองค์สีทองอร่าม และนอกจากนั้น ด้านบนและด้านข้างยังมีรูปเคารพของเทพเจ้าอีกหลายองค์ให้เคารพบูชาอีกด้วย ถัดมาจุดที่ 4 คือวัดเล่งเน่ยยี่2 หรือวัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์ ตั้งอยู่ที่อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี เป็นวัดจีนที่อยู่ในความอุปถัมภ์ของคณะสงฆ์จีนนิกายแห่งประเทศไทย จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติถวายรัชกาลที่ 9 เนื่องในวโรกาสที่ทรงครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี สถาปัตยกรรมภายในวัดสวยสดงดงามตระการตาเหมือนอยู่ในพระราชวังจีน เมื่อเดินเข้ามาด้านในจะพบกับพระอุโบสถที่เป็นที่ประดิษฐานองค์พระประธาน3พระองค์ที่ใหญ่เด่นเป็นสง่าอยู่บริเวณตรงกลาง พร้อมทั้งมีรูปปั้นอรหันต์ทั้ง 18 พระองค์อยู่ทั้งสองฝั่งซ้ายขวา ซึ่งหากใครได้มาขอพรก็จะบรรลุผลสำเร็จทุกๆอย่างในพรที่ขอ ส่วนบริเวณด้านหลังของพระอุโบสถก็ยังเป็นที่ตั้งของวิหารพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ โดยชั้นล่างเป็นที่ประดิษฐานองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมปางเนตรพันกร ส่วนชั้นบนประดิษฐานพระอมิตาภพุทธเจ้า องค์ประธานพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ ปิดท้ายที่แลนด์มาร์คสุดอลังการของสุพรรณบุรี อย่างอุทยานมังกรสวรรค์ ที่เด่นสะดุดตาด้วยมังกรขนาดยักษ์ที่กำลังเลื้อยไหลอยู่บนก้อนเมฆ พร้อมพ่นน้ำเป็นสายออกมาจากปาก ซึ่งภายในตัวมังกรนี้เป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกร จัดแสดงประวัติศาสตร์ของอารยธรรมจีนและไทย ใช้จิตแสดงที่ทันสมัย ในบริเวณอุทยานมังกรสวรรค์ยังเป็นที่ตั้งของศาลเจ้าพ่อหลักเมือง โดยองค์เจ้าพ่อหลักเมืองเป็นพุทธประติมากรรมสลักบนแผ่นหินแบบนูนต่ำ ในพุทธศาสนาลัทธิมหายานศิลปะเขมร มีพระนามว่าพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร หรือที่เรียกกันว่าพระนารายณ์สี่กร นอกจากนี้ยังมีหมู่บ้านมังกรสวรรค์ โดยจำลองมาจากหมู่บ้านลี่เจียงพันปี ได้บรรยากาศของหมู่บ้านจีนโบราณ รวมถึงยังมีหอชมวิว ซึ่งสามารถชมวิวของเมืองสุพรรณบุรีได้ในมุมสูงอีกด้วย